สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมารับรู้สาระดีๆนะคะ ที่ต่ายได้ลองใช้แล้วก็เห็นผลดีจึงได้มาบอกต่อกันค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาบำรุงดูแลต้นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ชุดนี้นะคะต่ายปลูกอยู่ในล้อยางค่ะ นี่นะคะ อยู่ในล้อยาง ก็จะอยู่ข้างๆกันกับผักชีฝรั่งนะ แต่ว่าผักชีฝรั่งต้นนี้เนี่ยต่ายรอให้เขาออกดอกนะคะ ต่ายปล่อยให้เขาออกดอกอย่างเต็มที่เลย แล้วก็จะรอเอาเมล็ดเขาค่ะอ่ะ ทีนี้เรามาดูต้นตะไคร้ที่ต่ายพูดถึงในคลิปนี้กันดีกว่านะคะ การบำรุงต้นตะไคร้บำรุงยังไงให้เขาหัวใหญ่ ให้เขาแตกหน่อเยอะนะ วันนี้มีเทคนิคดีๆ มาบอกกันค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ วันนี้เราต้องการจะบำรุงต้นตะไคร้ให้เขาออกหัวใหญ่ออกหัวโตนะคะ เอาละค่ะ ของที่เราใช้ก็เป็นของที่หาได้ง่ายๆในบ้านในครัวเราเองค่ะทุกคน ตัวแรกเลยก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวนี้นะคะ ต่ายเตรียมไว้เมื่อเช้าเนี่ยประมาณครึ่งกระแป๋งดำนี้ค่ะ ครึ่งกระแป๋งดำก็ประมาณ สองถึงสาม ลิตรนะคะ แล้วทีนี้ไต่เติมไต่เติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อให้เขาเต็มกระแป๋ง เต็มกระแป๋งนี้ก็ประมาณ ห้า ลิตรค่ะ เมื่อเตรียมน้ำซาวข้าวได้แล้วนะคะ เราก็นำมาใช้ร่วมในการรดต้นตะไคร้ในครั้งนี้ หากเพื่อนๆไม่ได้มีน้ำซาวข้าวเนี่ย ก็ใช้น้ำเปล่าได้เลยนะ ตัวต่อมาค่ะ ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากๆในการบำรุงต้นตะไคร้ให้หัวใหญ่หัวโตนะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะกะปิค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ทำกับข้าวทานเองอยู่แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีกะปิติดครัวกันอยู่แล้วนะคะ เอามาใช้ประโยชน์ในการบำรุงพืชผักได้เลยค่ะ กะปิเนี่ยบางทีเขาจะทำจากกุ้งจากเคยนะคะ ซึ่งมีธาตุอาหารสูงมากนะคะ มีแคลเซียมโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ มีธาตุอาหารหลายอย่างเลยที่เหมาะสมเอามาใช้ในการบำรุงพืชบำรุงผักค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะก็คือผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ นี่เลยนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นกันค่ะนำมาใช้เลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการบำรุงรากดีมากๆค่ะ ขอเสริมอีกสักนิดนึงนะคะ ตัวกะปิเนี่ยช่วยเพิ่มปริมาณรากฝอยให้กับต้นพืชด้วยค่ะ รากฝอยเป็นรากที่ทำหน้าที่ในการหาอาหารนะ เมื่อรากฝอยเขาดีแล้วเนี่ยต้นพืชเจริญเติบโตดีต่อตามแน่นอนค่ะต่อมาก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ น้ำสีแดงๆแบบนี้ปุ๋ยน้ำสารพัดประโยชน์เลยนะคะ เอามาใช้ร่วมในการบำรุงได้เลย อ่า ต่อมานะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะเอาน้ำซาวข้าวของเรามานิดนึง เพราะว่าเราจะละลายกะปิเนาะ กะปิจะละลายค่อนข้างยากนะ แต่ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ว่าเอ่อจะเอาไปละลายในนี้เลยเนี่ย มันก็จะ ดูยากไปหน่อยนะคะ เราก็มาละลายในภาชนะของเรา ตักกะปิมาครึ่งช้อนนะทุกคน อันนี้คือใช้กับปริมาณน้ำห้าลิตรนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้กับปริมาณน้ำสิบลิตรเนี่ย ก็ใช้กะปิไปหนึ่งช้อนค่ะ อันนี้คือปริมาณน้ำห้าลิตรค่ะ พยายามบี้บี้เขานะ บี้บี้กะปิให้ละลายค่ะ สารอาหารอยู่ในนี้ มีประโยชน์ต่อพืช มีประโยชน์ต่อรากมากๆ และสูตรนี้นะคะ ใช้ได้เลย เดือนหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณสองครั้งค่ะ สูตรที่ใช้กะปิเป็นส่วนผสมเนี่ย เดือนหนึ่งก็จะใช้ประมาณสองครั้งนะทุกคน กับพืชอื่นๆด้วยนะคะ ประมาณ สิบห้า วันครั้ง สิบห้า วันครั้ง หรือบางคนบอกว่า เอ๊ะ ถี่กว่านั้นได้ไหม สิบ วันครั้งได้ไหมก็ได้ค่ะ แต่โดยส่วนมากแล้วสำหรับตัวต่ายเนี่ย ต่ายก็จะใช้ สิบห้า วันครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลยได้แบบนี้ต่อมาก็เป็นผงชูรสค่ะ ผงชูรสครึ่งช้อนเหมือนกัน อ่า นี่ค่ะ กะกะเอา เราก็ละลายทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ต่อมานะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ อ่า นี่นะ เดี๋ยวจะเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป น้ำห้าลิตรนะคะ เราใช้ไปประมาณสองช้อนค่ะ ถ้าน้ำสิบลิตรก็เพิ่มเป็นสี่ช้อนได้เลยนะ ได้ทุกอย่างแบบนี้นะคะ เราก็นำมาเทลงในน้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ นี่ตอนนี้ละลายกะปิ ทุกอย่างแล้วนะคะ เทลงไปเลย น้ำห้าลิตรนะทุกคน ถ้าไม่มีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำเปล่าได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปราดรดต้นตะไคร้กันค่ะ ชืบไปเลย ตะไคร้ชุดนี้ต่ายปลูกอยู่ในล้อยางค่ะ การบำรุงต้นตะไคร้นะคะ สูตรนี้ต่ายใช้มาแล้วนะ จากเดิมนะคะที่กอของต้นตะไคร้ต่ายเป็นแบบนี้นะคะ กอเล็กๆค่ะทุกคน กอเล็กๆนะคะ ปรากฏว่าเขาไม่ค่อยขยายหัวเลยนะคะ ต่ายก็ใช้สูตรนี้กระตุ้น หลังจากใช้สูตรนี้ไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่า โห กอใหม่ที่เกิดมานี่ค่ะ อยู่ข้างหลังนี้ใหญ่ขึ้นนะคะ กอตรงนี้ใหญ่ขึ้นค่ะทุกคน คือเขาอะเป็นกอเล็กๆแบบนี้นานเลย เนี่ยอยู่เดียวๆแบบนี้นานเลยไม่ยอมแตกนะคะ คือต้นอื่นๆเนี่ยก็เป็นแบบนี้แบบ เนี่ยเดียวๆแบบเนี้ย ทุกกอเลยค่ะ ไม่ยอมแตกสักทีพอหลังจากใช้นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ แตกมาหลายกอเลย อันนี้ก็แตกมาหลายกอเลย แต่ตัวเนี้ยยังไม่แตกนะคะ ก็ต้องบำรุงกันต่อไปค่ะ ต่ายเพิ่งใช้สูตรนี้ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ ราดรดไปเลย นี่ค่ะ ต้นตะไคร้ค่ะ มีอยู่ข้างในด้วย อ่า รดไปได้เลยนะคะ แล้วตัวที่เหลือนี่พอเรารดเสร็จแล้วนะ น้ำที่เหลือนี้นะคะ เราเอาไปราดรดต้นพืชต้นผักอื่นๆได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้หมายความว่าใช้กับต้นตะไคร้ได้เพียงอย่างเดียวนะคะ เอาไปใช้กับต้นอื่นๆด้วยได้เลย วันนี้นะคะ ต่ายก็จะเอามาใช้กับต้นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเนี่ยเก็บกินไปหลายรอบแล้ว นี่รดไปเลยค่ะ รดไปที่โคนเขา ใช้กับมะเขือเทศก็ได้ พริกก็ได้นะคะ นี่ทางนี้ต้นพริกค่ะ ที่ปลูกอยู่ในกระถาง คือเราทำมาครั้งหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้ใช้กับพืชชนิดเดียวอยู่แล้วเนาะ นี่เอาละค่ะทุกคน ใช้หมดแล้วนะคะ ข้อแม้ของสูตรนี้นะคะ สูตรที่เราผสมด้วยกะปิเนี่ย เวลาเราผสมเสร็จเนี่ย เราจะต้องใช้ให้หมด ภายในวันเลยนะ นี่ค่ะ บางคนบอกว่าเอาไปใช้กับมะละกอได้ไหม ถั่วฝักยาวหรือบวบได้ไหม ได้เหมือนกันค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ ใครอยากจะเพิ่มขนาดของหัวตะไคร้ให้ใหญ่ขึ้นโตขึ้นลองทำสูตรนี้ดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ